เหนียวเหนียว หมกหน่อไม้ คั้นใบยะนางแต่เช้าเลย ตำข้าวเบือ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริก ตำเข้าไป ใส่หมูสามชั้น ปลาแดก น้ำปลา ผงชูรส รสดี เกลือ ขาดผักอีตู่ค่ะ ร้อนเหนียวๆ ข้าวเบือเด้นี่ เหนียวข้าวเบือ แซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มา มื้อนี้วินนี่สิพามากินหมกหน่อไม้นะ บอเอาน้องอยู่ ปัว ติบเข่าข่อย โนอาร้องไห้ วินนี่ไปออกกำลังกายมาค่ะพี่น้อง เห็นไหม เสียงร้องไห้ ส่มเนื้อยายลำ ปวนเสียงไห้ หิวข้าวกี่โมงแล้วเนี่ย มา เฮ้ย มา มา come here. อย่าดึงนะ กินไหม กินข้าวไหม มาหาพี่ บอกก็ไปตักข้าวมากินก็ได้
ไม่เป็นไร
ไปตักหน่อไม้มากิน
มันร้องไห้อะไร จะเอาหม่าม้าเลย
ไม่เอาใครเลยอะ
พี่ก็
วันนี้วันพระหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ วันนี้วันพระใหญ่นะ
อ๋อ ว่าอยู่ เอาเป็นอย่างยาก
วันนี้วันพระใหญ่เลย
หนูมานั่งตรงนี้แหละ ป้อนข้าวน้อง
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ป้อนข้าวน้อง
วันนี้วันพระใหญ่พี่
ว่าอยู่ ลิปสติกกระแตใช้ดีนะ แต่ว่ากินไปมันก็จะหลุด จ้ะ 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 อุ้มไปเดินเล่นก่อนก็ได้ เข้าใจเย็นเนาะ
ค่ะ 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 มากินข้าวก่อนนะ
ออกกำลังกายมาใหม่ หนูขอ เขามาส่งของพี่ไหมบอ อ๋อ ไม่ใช่ อยู่เฝ้ามากตอนกินข้าวเด้ เกลือเหลืองค่ะ นี่บอนางชอบมาก นางชอบกินหน่อไม้ ไม่มีเห็ด นางบอกว่าอร่อยมาก เห็ดหมอบักใหญ่พี่น้อง จะได้บ่มีผักอีตู่ วันศุกร์วินนี่มีเทรน ปั้นกล้ามตูดกล้ามดัก วันนี้ไปวิ่ง จริงๆก็อยากให้เขามากินข้าวด้วยอะ เราต้องเอาน้องก่อนนะ มากินพร้อมกันนะ ถ้าลูกย่างแค่นั้นก็จะเอาน้องให้ เสียงอาจจะดัง เพราะว่ามันไมค์นะพี่น้อง พี่น้องว่า เสียงมันดังเกิน กินเสียงดัง เขาบ่ดังมันก็บ่ฟินค่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปกินมันก็ต้องจั่งซี้ล่ะ มันเลี่ยงไม่ได้หรอกที่ปากจะกระทบกันนะ เป็นเสียงแจ๊บแจ๊บเสียงอะไรไม่ คลิปกินจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสิมาตามหามารยาทตามคลิปกินมันบ่ได้ดอกจ้ะ ว่าเฮ็ดคลิปกินมันต้องเฮ็ดให้คนหิวนำ เสียงอะไรมันเลี่ยงไม่ได้ มันก็มีบ้างล่ะ เสียงดังเสียงหยัง แต่ว่ามันก็ ถ้าบ่ใส่ไมค์ก็บ่ฟินอีกเด้บัดนี้ มันก็ต้องใส่ไมค์เนาะ ลูกโดดมาจากกาฬสินธุ์นะคะ พริกหน่อไม้ ไป ถึง จองอัน พวกวินนี่สิไปหัวหิน ลูกปิดเทอม 1 เดือน บ่อยู่บ้านกันค่ะ สิไปหัวหิน สรุปแล้วไปหัวหินค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปเสม็ดแล้ว จองบ้านเป็นหลังเลย เหมา 75,000 เดือนหนึ่ง 75,000 จากแสนกว่า แต่ว่าเขาลดให้ ขนญาติ ขนแม่ ขนน้องไปนำ มีห้าห้องนอน ห้าห้องน้ำ หัวหิน บ้านพักมีสระว่ายน้ำส่วนตัว แล้วก็มันไม่ไกลจากทะเลนะ ที่จริงสามีอยากไปเกาะลันตา แต่ว่าด้วยความที่มันต้องนั่งเครื่องแล้วญาติเราเยอะ มันก็จะบ่สะดวกอีก มันบ่ได้ไปแค่แต่ครอบครัวพี่นี่แหม มันบอกนะเขามาส่งของ ส้มเนื้ออีแม่เฮ็ด ถ้าเราทำเองเราก็มันอุ่นใจในการกิน นี่เป็นคนแบบว่า กินยากเด้พวกส้มเนื้อส้มหยัง ถ้าแบบสู้กินบางทีมันบ่อุ่นใจนะแม่ แต่ก็คั้นจั่งใดอิหยังจั่งใดนะ คันเฮาเฮ็ดเองกินเองมันก็อุ่นใจเนาะพี่น้อง นี่แม่ลาวคั้นมาให้บักหลายหนึ่ง ส้มผักกะส้มส้ม แต่อีแม่นั่งเครื่องมา ลาวบ่นั่ง ลาวสินั่งรถตู้มา ลาวย้าน เอาแม่ เอาน้อง น้องสะใภ้ น้องชายไปด้วย เปลี่ยนบรรยากาศ แต่สามีทำงาน แต่นางก็ไปทำงาน นางทำงานออนไลน์ไง เหมือนบ่อยากอยู่บ้านนะแม่ ลูกปิดเทอมเดือนหนึ่ง หาหม่องไปพี่น้อง เสม็ดก็เต็ม เกาะช้างเต็ม รู้งี้น่าจะบุ๊กตั้งแต่เนิ่นๆ เกาะอหย่างหรอกเบิ่งไว้หลายอยู่เต็ม ก็เลยลงเอยที่หัวหินค่ะ แซ่บแฮง ขนาดบ่มีผักอีตู่เนาะ หมกเหนียวๆ ข้าวเบือ ยำยานาง คั้นยำนั่น ไอ้ยานางแต่เช้าอะ เฮ็ดมื้อวานนี่เด้อ ใส่หมูนำ หมูติดมันนิดนึง เอาบักพริกใส่บ่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมันกินได้หลาย กระเทียม บอมนางไม่กินเนื้อ ทำเมนูอะไรก็มีแต่ใส่หมู <laughs> วินนี่แบบว่าค่อยมากินหมู หน่อไม้ก็ต้องใส่หมู แดงกรอบ เผ็ด แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ให้มากินกัน นี่เราก็แฮปปี้ที่ข่อยกลับมาอยู่ไทยนะ เรื่องอาหารการกินเนี่ย สำคัญสำหรับข่อยแฮง <laughs> ตอนได้ผัวฝรั่งแรก มันก็ตื่นเต้นอยู่ได้ไปอยู่ต่างประเทศ โอ้ย ดีใจได้ไปอยู่ยุโรป คนในอยากออก คนนอกอยากเข้ายังใช้ได้อยู่จริงๆนะ พออยู่ไปดนๆ สิมีความโหยหาคึดฮอดบ้าน ตอนไปอยู่ใหม่ๆ 2-3 ปีมันก็โอเคอยู่แล้ว ถ้าเข้าหน้าหนาว หนาว 8 เดือนน่ะ อึมครึม แดดบ่ค่อยมีอะ มันจะเป็นโรคซึมเศร้าพี่น้อง มันเป็นแบบ มันเป็นสมองบ่โล่ง มันบอกบ่ถูก แต่ช่วงหน้าร้อน ช่วงอันสิเข้าหน้าร้อน อากาศทางยุโรปดีอยู่เด้ 20 องศาอย่าง แต่ว่าหลังจากหน้าร้อนไปแล้ว ยิ่งยาวนะ อันหนาวนะ โอ้ กินผักอะไรมันตีขึ้นพี่น้อง ไปอยู่เนี่ย ผู้คนบ้านเขาก็เป็นโอโลน่ะ เป็นซลือน่ะแหม เป็นคือโรบอทน่ะ ไปซื้อของมันเถอะ ไอ้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะ ยามเวลา เขาคิดเงินเนี่ย โอ้ เจ้าต้องใส่ถุงให้ทันเด้อพี่น้อง ไปปุ๊บๆ เดี๋ยว เป็นเท่านั้นเท่านี้บาท เฮ้อ เก็บใส่ถุงอันก็บ่ทันนะแม่ อันของนะ อู้ย เขาไวอีหลีเด้ บางทีก็อยากแกล้งแบบว่าอันหยิบสินค้าที่มันบ่มีคิวอาร์โค้ดนะแม่ เขาสิได้แบบว่าไปชั่งน้ำหนัก สิมีเวลาเก็บของใส่ถุง อยู่ทางยุโรปนี่มันเป็นเวลาเบิดนะแม่ เวลานี่เป็นเงินเป็นคำเบิดเนาะ ต้องเฮ็ดทันเวลาแม่น โอ้ เขาเร็วอีหลีเด้อ อันซูเปอร์มาร์เก็ตพวกซุมคิดเงินน่ะ สาวๆ ที่ได้สายฝอใหม่ๆ ก็สิไปอยู่ต่างประเทศก็แรกๆ ก็อาจจะดีใจและตื่นเต้น เดี๋ยวพอไปฮอดก็จะมีความคิดฮอดบ้านแน่ อาหารการกิน ถ้าเฮายังบ่ได้ศึกษาแฟนเฮาดีๆ เนี่ย บางคนบ่ให้กินปลาแดกนะจ๊ะ ของเหม็นๆ เนี่ย ผ่านมาหมดแล้วไอ้พวกอย่างเงี้ย บางคนก็แอนตี้ของเหม็นเด้ ห้ามสั่งบ่ให้เมียกินก็มีเด้พี่น้อง การจะเลือกสามีบางทีเราต้องศึกษากันดีๆ ก่อนนะ ก่อนจะย้ายมาอยู่ <laughs> จังซี้นะแม่ เขาโอเคบ่ แรกๆ อะไรก็ดี แต่พอย้ายไปอยู่จริงๆ มันสิมีความงองแงงกัน มันสิมีความ มันสิผิดกันนะแม่ กว่าสิปรับจูนเข้าหากันได้ โอ้ย บางคู่นะ ไปบ่รอดก็มีหลายคู่ก็แบบเลิกลากันย้อนอาหารการกินก็มี ข้อยโชคดีค่ะ ผัวข้อยบ่จ่ม เหม็นปานใดนางก็บ่จ่มนะผัวข้อย เพราะข้อยบอกว่าข้อยพร้อมเลิก คันสิมายุ่งยากเรื่องการกินเนาะ ข้อยมักของข้อยเนาะ หวานเหรอลูก ข้าวไหม เห็นหน้าแม่ไห้บัดนี้ เอา แม่รีบกินละ จำบุ ไห้ยาก บางทีก็ต้องฝึกให้เขาเอาพี่เลี้ยงบ้าง บ่ให้มันไว้เฮ็ดอิหยัง มากินข้าวหลายค่ะ น่ะ คาดว่าตอนเย็นไม่น่าจะกินข้าวแลง ข้าวเที่ยง เว้าฮอดเด้ ที่แรกข่อยสิได้ ผัวข่อยให้เลือกได้ระหว่างไทยกับแอฟริกาสิไปอยู่ไส เพราะว่าอย่างที่บอกแฟนวินนี่ทำงานให้บริษัทกับสวิตเซอร์แลนด์ จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม นางอยู่แอฟริกามา 15 ปีนะคะพี่น้อง ก่อนสิย้ายมาอยู่จีน ก่อนสิมาเจอวินนี่ นางอยู่แอฟริกา นางมีบ้านมีบริษัทอยู่แอฟริกาเด้ แต่ว่านางก็เปิดบริษัทนางไปบ่รอด เจ๊ง ผัวข่อยนะ นางก็สร้างบ้านสร้างบริษัท โอ้ เบิดเงินหลาย ก่อนสิย้ายมาอยู่จีนนะ พอมาทำงานอยู่จีนแล้วก็ช่วงจังหวะมาเที่ยวไทยก็มาเจอข่อยอะ ก็ย้ายไปอยู่เยอรมันก่อน แล้วตอนซื้ออพาร์ตเมนต์อยู่เยอรมันก็บ่ได้คิดว่าสิย้ายมาอยู่ไทยเนาะ บ่คิดว่าสิปักหลักอยู่หั่น สรุปก็ได้ย้ายมาอยู่ไทย มีบริษัทอยู่ประเทศออสเตรียเนาะ ซาลบวร์กเนาะ ที่แรกผัวก็ลังเลได้ระหว่างสวิต บริษัทคอมพานีสวิตเซอร์แลนด์กับซาลบวร์ก ซาลบวร์ก เขาเอิ้นอีหยัง ออสเตรียนะ ที่งามๆ นะ เขามาถามวินนี่ก่อนได้ว่า เธอจะอยู่ได้ไหมที่ซาลบวร์กนะแม่ เป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่ามันก็สวยนะ มันก็เงียบสงบ กับสวิตเซอร์แลนด์ เธออยากให้ฉันเลือกหม่องใด วินนี่บอกให้นางน่ะเลือกเอาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะว่าคันเฮ็ดงานอยู่กับบริษัทสวิตเซอร์แลนด์ เราจะไปอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ก็ได้ไง เราจะไปอยู่ไทยอยู่ไหนก็ได้ ข่อยอยากมาอยู่ไทยไง ข่อยก็เลยแพลนแบบว่าข่อยก็เลยให้ผัวเลือกเฮ็ดบริษัทนี่ ผัวข่อยบ่ว่าลาวสิเฮ็ดหยัง ลาวสิอัปเดตให้ข่อยฟัง ข่อยสิเป็นคนตัดสินใจ จะซื้ออะไรจะทำอะไรถามเมียตลอด เพราะอย่างเงี้ย นางจะเป็นคนที่แบบอะไรก็ตามแต่ต้องให้เมียตัดสินใจ เหมือนข่อยเป็นบอสว่าเถอะไป เออ คันเมียมักนางก็มักนำ ผัวข่อยนะ อันนี้ข่อยบอกให้ฟังนะพี่น้อง ลาวสิเป็นจั่งซี้ แต่อีกใจหนึ่งลาวก็อยากไป พาไปอยู่แอฟริกา พาลูกไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์อยู่แอฟริกาเนาะ ค่าเช่าเดือนละ 50,000 นี่อยู่ยังหรูเลยแอฟริกานะ เอ้า มีบ้านเป็นหลังมีสระว่ายน้ำน่ะ นางก็บอกฟังว่าก็เป็นธรรมชาติ เป็น แล้วหมู่นางก็อยู่เคปทาวน์แอฟริกาไปแล้ว ถามว่ามันอันตรายบ่ มันก็มีทุกหม่องล่ะพี่น้อง โจรหรือว่าอิหยังก็ได้เนาะ สิว่าไป เมืองไทยก็ใช่บ่เสีย อันนี้แอฟริกาอิหยังมันก็มีเบิดนั่นล่ะ ว่าแต่เฮาอย่าไปทะเลอทะล่าพายกระเป๋าอิหยังแบบ อันนี้นะ สามีนางก็เลยขายบ้านขายอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่จีนเนาะ เมื่อก่อนลาวก็อยู่ตั้ง 15 ปี แอฟริกาเนาะ หมานางสองตัว นางก็จ้างให้หมู่เลี้ยงให้ หมาตัวหนึ่งนางตาย นางก็บินไปแอฟริกา ทุกวันนี้ก็ยังเสียค่าเลี้ยงดู ไอ้ค่าใช้จ่ายหมานางอยู่แอฟริกานะ ให้หมู่เลี้ยงให้ แต่นางก็บินไปบ่อย มันก็เหมือนเป็นบ้านนางอะ <laughs> นางเคยอยู่นู่นเนาะ นางถึงให้วินนี่เลือกไงว่าจะอยู่แอฟริกาหรือจะอยู่ไทย พอทำงานเนี่ยให้กับบริษัทสวิตเซอร์แลนด์แล้ว จะไปอยู่ไหนก็ได้อะ วินนี่เลยเลือกมาอยู่ไทย อันยายอันนึงมาดูถูกวินนี่ <laughs> กูก็บอกบ่จบอีกแล้ว บ่แม่นดอก อันที่เพิ่นมาว่า โอ๊ย รู้ดอกนะที่ย้ายมาอยู่ไทยเพราะว่าเศรษฐกิจที่เยอรมันไม่ดี ไม่รู้อะไรก็อย่ามั่วจ้ะ ให้ถามก่อน ว่า เอ้า เป็นเนี่ย ข้อยเป็นคนถามได้เด้ อยากฮู้หยังถามข้อยได้เบิด แต่อย่ามาใช้คำเว้าแบบดูถูกข้อย ข้อยบ่มักคนดูถูกข้อยดอกพี่น้อง หรือรู้บ่จริงแล้วตัดสินใจ ตัดสินเฮาไปต่างๆ นานาน่ะ ข้อยบ่มัก มีหยังถามได้ บ่เคยปิดบัง ถามได้ตลอด ใช้คำถามดีๆ ใช้คำถามแบบฉลาดหน่อย ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวของฉันนะแม่ มาหลอกถามหรือมาหยังได้เบิด แต่ว่าจะสิฟ้าวมาตัดสินกันโดยทั้งที่เจ้าของบ่ได้รู้ความจริงนะแม่ อยากฮู้หยังบอกให้ฟังเบิดล่ะ อ๋อ ซื้อบ้านอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่เยอรมัน บัดคือได้เช่าอีหยัง อัน อีหยังก็ถามเฮาดีๆ ถามได้ วินนี่ตอบได้เบิดจ้าพี่น้อง เป็นคนบ่มีความลับอยู่แล้ว ตอบได้เบิด แต่ว่าอย่าไปตัดสินแบบมั่วๆ อย่ามาตัดสินข่อยแบบมั่วๆ ข่อยเป็นคนจริงใจนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดคบข่อยบ่ได้นี่ สิว่าจั่งใดล่ะ ถ้าผู้ใดคบข่อยบ่ได้นี่ก็จักสิว่าจั่งใดน่ะแหม เอ้า ข่อยเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ข่อยเป็นคนจริงใจนะ ข่อยเป็นคนฮักหมู่ฮักพวก มีเท่าใดก็เลี้ยงเขาเบิด ข่อยเป็นคนสปอร์ตจ้ะ ถ้าถืกคอถืกใจ แต่อย่าเฮ็ดให้เครียด แต่อย่าเฮ็ดให้บ่พอใจ บ่โวยวาย บ่อิหยังทั้งสิ้น ข่อยไปแบบดื้อๆ ข่อยบ่เว้านำน่ะแหม ข่อยสิไปเลยน่ะแหม สมัยก่อนน่ะ ข่อยบ่มักคนมาเว้าใส่ เว้ากะแนกกะแหน ข่อยเกลียดเกลียดเด้หมู่ที่มักเว้าใส่ มาเว้ากะแนกกะแหน ข่อยเงียบเด้ ข่อยบ่โต้ตอบ ข่อยบ่เฮ็ดให้ ข่อยเป็นคนบ่มักเฮ็ดให้สร้างความเดือดร้อน อันทางใจให้หมู่ฝูงนะแหม ด้วยการใช้วาจาที่ เขาเรียกอะไรอะ เว้าใส่เว้าหยังนะ บ่แม่นนิสัยนะแหมพี่น้อง ข่อยบ่มัก ข่อยซังๆ ตั๊ว ข่อยเคยเจอหมู่ที่แบบว่า อันมัก อันเว้ากะแนกกะแหน ข่อยไปเลยเด้ ข่อยไปจริงๆ นะ ข่อยสิบ่ล่ำลาบ่หยัง คือค่อย ค่อยๆ ห่าง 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 แล้วก็ไปเลยนะแหม นิสัยข่อยนะ ข่อยเป็นคนแบบนี้ แต่ว่าก็บ่อิหยังหลายนะแหม บ่ด่ากลับ บ่อิหยัง บ่ไปเลยนะแหมจ้ะ นิสัยนะ อิ่ม อุ๊ย พอแล้ว พอแล้ว ข้าวเหนียวเสียเครื่องติบแล้ว ข่อยเป็นคนบ่มักหาเรื่องคน บ่มักความวุ่นวาย บ่มักสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่น หรือว่าอิหยังเสีย ส่วนมากสิโฟกัสแต่เรื่องเจ้าของ <laughs> ข่อยเชื่อมาเสมอว่า คนที่กตัญญูเนี่ย ไปไสก็บ่อดตาย มันสิมีแนวสิ่งที่ดีแบบนำพาให้เราจะเจอสิ่งที่ดีเนาะ คำเว้าคำจาคือกัน วาจากรรม กรรมวาจามันมีอีหลีเด้พี่น้อง หาไปเที่ยวไปหาด่าคนหรือไปหานู่นนี่นั่น ชีวิต สังเกตชีวิตเจ้าของเด้อ อันซุมที่แบบไปหาด่าคนนั้นคนนี้ เป็นบ่เคยยินดีกับคนอื่นจั่งซี้ แบบว่าปากพาปากไปในทางลบๆ ชีวิตจะเจอแต่สิ่งลบๆ เคยเรียนจิตวิทยาเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเลยไหม วาจากรรม พวกปากเฮาแบบ เฮาโฟกัสสิ่งใด ปากเฮาแบบ ไปหาด่าคนหรือว่าแบบเว้าแต่แนวลบๆ นะ ชีวิตจะเจอแต่สิ่งลบๆ จ้ะ มันเรื่องจริงนะ มันจะดึงดูดแต่สิ่งลบๆ เข้ามาหาในชีวิต อันนี้ฝากไว้นะพี่น้องเนาะ เขาพิสูจน์ทางหลักวิทยาศาสตร์มาเด้ ไอ้พวกพลังความคิดแล้วก็วาจานี่แหละ ไอ้พวกจะไปหาด่าคนระวังไว้เด้อ จมจากชีวิตไม่เจริญ บอกไว้เลย โอ้ ไปเลยพี่น้อง โอ้ย มาทันที ไปแล้ว ไปแล้ว ข่อยก็นี่แหละ ข่อยมักเว้าพี่น้อง มาทำคลิปกินไม่อะ มาทำคลิปพูด ใช่ <laughs> ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ